นโยบายประหยัดพลังงาน พลังงานเป็นสิ่งจำเป็นของมนุษย์ในโลกปัจจุบัน และทวีความสำคัญขึ้นเมื่อโลกยิ่งพัฒนามากขึ้น การผลิตพลังงานค่อยๆ เปลี่ยนไปเป็นการผลิตพลังงานที่ต้องอาศัยเทคโนโลยีในการผลิตมากยิ่งขึ้น
แหล่งพลังงานมีหลากหลายทั้งพลังงานที่ได้จากการผลิตโดยมนุษย์ และพลังงานที่ได้จากธรรมชาติ สามารถแบ่งแหล่งพลังงานที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ได้ เป็นพลังงานจากซากฟอสซิล มวลชีวภาพ พลังงานน้ำ พลังงานลม พลังงานความร้อนใต้พิภพ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานไฟฟ้า และพลังงานนิวเคลียร์
นโยบายประหยัดพลังงาน มี ห้า ข้อนั่นก็คือ หนึ่ง พัฒนาพลังงานให้ประเทศไทยสามารถพึ่งตนเองได้มากขึ้น โดยจัดหาพลังงานให้เพียงพอ วางแผนพัฒนาไฟฟ้าให้มีการกระจายชนิดของเชื้อเพลิงที่ใช้ เพื่อลดความเสี่ยงด้านการจัดหา ความผันผวนทางด้านราคา และลดต้นทุนการผลิต รวมทั้งศึกษาความเหมาะสมในการพัฒนาพลังงานทางเลือกอื่น ๆ มาใช้ประโยชน์ในการผลิตไฟฟ้า สอง ดำเนินการให้นโยบายด้านพลังงานทดแทนเป็นวาระแห่งชาติ โดยสนับสนุนการผลิตและการใช้พลังงานทดแทน โดยเฉพาะการพัฒนาเชื้อเพลิงชีวภาพและชีวมวล เช่น แก๊สโซฮอล์ อี สิบ อี ยี่สิบ และ อี แปดสิบห้า ไบโอดีเซล ขยะ และมูลสัตว์ เป็นต้น เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน ลดภาวะมลพิษ และเพื่อประโยชน์ของการเกษตรกร โดยสนับสนุนให้มีการผลิตและใช้พลังงานหมุนเวียนในระดับชุมชน หมู่บ้าน สาม กำกับดูแลราคาพลังงานให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม มีเสถียรภาพ และเป็นธรรมต่อประชาชน โดยกำหนดโครงสร้างราคาเชื้อเพลิงที่เหมาะสม และเอื้อต่อการพัฒนาพืชพลังงาน รวมทั้งสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงมากที่สุด และบริหารจัดการผ่านกลไกตลาด และกองทุนน้ำมัน เพื่อให้มีการใช้พลังงานอย่างประหยัด และส่งเสริมการแข่งขัน และการลงทุนในธุรกิจพลังงาน รวมทั้งพัฒนาคุณภาพและให้บริการและความปลอดภัย
สี่ ส่งเสริมการอนุรักษ์และประหยัดพลังงาน ทั้งในภาคครัวเรือน อุตสาหกรรม บริการ และขนส่ง โดยรณรงค์ให้เกิดวินัยและสร้างจิตสำนึกในการประหยัดพลังงาน และสนับสนุนการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ห้า ส่งเสริมการจัดหาและการใช้พลังงานที่ให้ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อม ภายใต้กระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยกำหนดมาตรฐานด้านต่างๆ รวมทั้งส่งเสริมให้เกิดโครงการกลไกการพัฒนาพลังงานที่สะอาด เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน และลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก ตัวอย่างการประหยัดพลังงานในสถานที่ทำงานหรือที่บ้านนะคะ แนวทางการประหยัดพลังงาน ซึ่งจะติดตั้งระบบพลังงานต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการทำงาน เช่น ระบบปรับอากาศ และระบบระบายอากาศ ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง และอุปกรณ์ต่างๆ
การทำให้บ้านของเราประหยัดพลังงานไม่ใช่เรื่องยาก ไปดูกันว่ามีวิธีใดบ้าง
ตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศไว้ที่ ยี่สิบห้า องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่กำลังสบาย และประหยัดพลังงานด้วย ปิดเครื่องปรับอากาศทุกครั้งที่ไม่มีคนอยู่ในห้องเกินหนึ่งชั่วโมง และหมั่นทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศบ่อยๆ เพื่อลดการสิ้นเปลืองพลังงานของเครื่องปรับอากาศครับ ควรลดและหลีกเลี่ยงการเอาเอกสารหรือวัสดุอื่นที่ไม่จำเป็นต้องใช้ไว้ในห้องปรับอากาศนะครับ เพื่อลดการใช้พลังงานจากเครื่องปรับอากาศมากเกินไป ควรปลูกต้นไม้เพื่อช่วยบังแดดจากข้างบ้านหรือเหนือหลังคา เพื่อเครื่องปรับอากาศจะได้ไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไป วิธีที่สาม หมั่นทำความสะอาดหลอดไฟ เพราะช่วยเพิ่มแสงสว่างโดยไม่ต้องใช้พลังงานมากขึ้น และควรทำความสะอาดอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อปี ไฟฟ้า เปิดหลอดเว้นหลอดกรณีใช้ไฟเยอะกว่าที่ควรนะครับ
สุดท้ายนี้นะคะ การประหยัดพลังงานในด้านของระบบไฟฟ้า จะเห็นได้ว่าภาครัฐให้ความสนใจกับการใช้พลังงานในประเทศไทยอย่างยิ่ง การที่ประชาชนรวมถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ช่วยกันใช้พลังงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า จะช่วยให้ภาครัฐสามารถประหยัดงบประมาณได้อย่างมหาศาลค่ะ พลังงานสามารถที่จะทำงานได้โดยอาศัยแรงงานที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติโดยตรง และที่มนุษย์ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีดัดแปลงมาจากพลังงานตามธรรมชาติ อย่างเช่น พลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะ